เดือนพฤษภาคมคือเดือนที่อุทิศให้กับการเทิดเกียรติแม่พระ ด้วยเหตุนี้ทางวาติกันจึงได้จัดพิธีฉลองครั้งใหญ่ โดยผู้แสวงบุญหลายร้อยคนจะได้ร่วมขบวนสวดสายประคำพร้อมกับแสงเทียน ในวันเสาร์ที่ 18 และ 25 พฤษภาคม เวลา 21 นาฬิกา เดือนพฤษภาคมจะสิ้นสุดด้วยพิธีเทิดเกียรติแม่พระ ในวันที่ 31 พฤษภาคมผู้คนจะเริ่มขบวนสวดสายประคำไปยังถ้ำจำลองเมืองลูสภายในสวนวาติกัน นี่เป็นประเพณีของวาติกันประจำเดือนนี้ ซึ่งในเดือนพฤษภาคมปี 2021 สมเด็จพระสันตะปาปาทรงสวดภาวนาต่อหน้าพระแม่ผู้แก้ปมที่ตั้งอยู่ในสวนวาติกัน คืนนี้พวกเราได้รวมตัวกันอยู่ต่อหน้าแม่พระ
Stasera ci raduniamo di fronte a te,
พระมารดาพรหมจารีของเรา
nostra Vergine Madre venerata in questa immagine
เพื่อร่วมแสดงความ เคารพต่อพระรูปนี้
come colei
ในขณะที่แม่พระกำลังแก้ปม
che scioglie i nodi.
ซึ่งที่จริงแล้วยังมีปมอีกมากมายที่ผูกมัด
Tanti infatti sono i nodi
การดำรงอยู่ของ
che si stringono attorno alle nostre esistenze
เราและควบคุมการกระทำของเรา
e legano le nostre attività.
สิ่งเหล่านั้นคือปมของความเห็น แก่ตัวและความเฉยเมย
Sono nodi dell'egoismo e dell'indifferenza,
ปมเศรษฐกิจและสังคม
nodi economici e sociali,
ปมแห่งความ
nodi della violenza e della guerra.
รุนแรง และสงคราม ตลอดทั้งเดือนนี้ มหาวิหารนักบุญเปโตรจะเปิดประตูต้อนรับผู้แสวงบุญทุกวันพุธเวลา 16 นาฬิกา เพื่อร่วมขบวนแห่ไปยังรูปพระแม่มารีในมหาวิหาร ในวันที่ 20 พฤษภาคม เป็นวันฉลองพระแม่มารี พระมารดาของพระศาสนจักร ในช่วงเช้าจะมีพิธีบูชาขอบพระคุณ บริเวณพระแท่นมารดาของพระศาสนจักร